นนานมาแล้วยังมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งห่างไกลสอหลี้ยังมีเท้าน้อยคนหนึ่งซื่อว่าเท้าทองพ่อแม่ตายปักจึงกลายเป็นกำผ้ากำพลตั้งแต่ยังน้อยชาวบ้านซาเมืองมักเอิ้นเล่าว,ว่ากำผ้าทองเลาได้อาศัยอยู่น้ำครอบครัวเศรษฐีคนหนึ่งเศรษฐีคนนี้เป็นพ่อหม่มีลูกชายรุ่นเดียวกันกันกบเท้าทองเด็กน้อยทั้งสองคนนี้ ได้เติบใหญ่มาน้ำกันลินน้ำกันพิษเทียงกันแด่แต่เท้าท้องเป็นผู้หับไส้ลูกซ้ายเศรษฐีนั่นเป็นนายยู่มาหลายฝ้าหลายปีพอทั้งสองใหญ่ซอนเบาหูเวียกหูง,งานพ่อเศรษฐีก็ให้ทั้งสองออกไปทางป่าทางให้มุกเบิที่ดินแต่ลูกไา้เศรษฐีหมักลบลีเวียกนะักเส้นว่าก้นต่อไม้ใหญ่หละ่อนไม้ออกจากสม โดยนีไปล่มผู้สาวที่ทางหยาอยู่ให้ใกล้เคียงลายเทือลูกส,สร้ยเศรษฐียังเอาห่อเขา่าไปกินซุ้มกับผู้สาวป้อยให้เท่าทองอดหิวอยู่ผู้เดียวเป็นแบบนี้อยู่ลายเทือกามผ้าทองจําเป็นได้เข้าป่าพุดเผือกพุดมันจีกินแทนเขา่าซึ่งบางมือก็าหาได้บางมือก็าหาบ่าได้กามผ้าทองได้เข้าไปในป่าเพื่อหากินมกหมักไม้ ย่างไปย่างมาเพื่อเลาะซอกหาหมักไม้และสุดท้ายจึงเห็นต้นหมักเดือยใหญ่สูงงามต้นหนึ่งมีห่มดกใบหนาเป็นตาเข่าผักเซาเมื่อเงยนหน้าขึ้นไปเบิง่งก็เห็นว่าอยู่ปลายสูงสุดพุ่นมีหมักเดือยซุกแดงเป็นตาแสบอยู่หน่วยหนึ่งกาผ้าทองเล้ยคิดในใจว่าหมักเดือยซุกแดงนวยนี้เป็นตาแสบแท่หมดต้นมีแต่หน่วยเดียว สิเหตุจังไหนเนาะจังสิได้มันมากินอยากเข่าก็ป่านนั่นแล้วกำพ้าทองก็ได้ขึ้นอามังเดือด้วยนั่นและได้พิดอามักเดือดซุกห่อใส่สพกผ่าแล้วก็ลงมาจากต้นไม้เมื่อกำพ้าทองลงมาหอดพื้นก็จกอามักเดือดมาเบิง่งโดยความพอใจและก็บอกกับตัวเองว่าอมักเดือดซุกแบบนี้คือสีแซบหวานดีเนาะแต่ท่านใดน,นั้นเงินน้อยตัวหนึ่ง บอกหัวมาแต่ทางไหนโดดออกมาแล้วก็คาบอมักเดือในมือของกัมพาทองอย่างมวบาด้วยความตกใจกัมพาทองเลยคว้ามือไปจับเอาขาเงียนน้อยด้วยความดีใจและได้อุทานออกมาว่ามือแรงนี่สีได้กินอ้อมเงีนแทบแล้วเงียนน้อยได้แต่ดิ้นไปมาด้วยความยันขัวแล้วก็ส่งสายตาอ้อนบอนและก็เบาขึ้นวา่าาอเอย เงียนน้อยขอสีวิตน้ำไอ้ถอนอย่าข่านองเลยขอสีวิตน้ำอไอ้แดงคอยอดหิวมาหลายมือแล้วคอยบ่ได้กินอย่างเลยกาผ้าทองก็ตกใจกับเสียงเงินตัวนั้นและก็คิดสงสารอยู่เพราะหูวว่าความหิวหวยนั้นมันทรมานซ้ำไดแล้วกาผ้าทองก็เว้าขึ้นบ่าโอ้ขันสั้นทามาแบ่งกันกินเนาะหมดตนมีแต่นหน่วยเดียวนี่แหละ แบ่งกันกินคนละเครื่องเนาะกาผ้าทองว่าวเหงินน้อยพอปานว่าเป็นมู่หักแพงกันมักเลือดซุกแดงเมื่อนั้นถือแบ่งออกเป็นสองเปียงกำผ้าทองเอาเปียงหนึ่งป้อนให้เหินแล้วตนเองจึงกินเปียงหนึ่งน้ำหลังเหงียนน้อยทั้งกินทั้งว่าวา่ามักเลือดนี้จังเมือนแซบหวานแทเนาะแซบแทแซบว่าพอบใจใหลายๆเด้อายอน้องสิบลืมบุญคุณายจักเถื่อ พอกินแล้วเงินน้อยตัวนั้นก็มุ่งหน้าเข้าป่าบอนเก้าของตนนับแต่นั้นมาเมื่อแล้วเวียกแล้วงานกำพ่าทองก็จะเข้าไปในป่าเก็บมากไม้แนวใดเป็นตาขินก็เก็บเอามาก่องไว้ให้เงินน้อยหลังจากนั้นกำพ่าทองก็ได้นอนลิ่นผักผ่อนอยู่กองหองมไม้ด้วยความหูซึก,กปลอดโปร่งสบายใจบ่คิดยานกลัวอันใดคือกันกลับว่า มีผู้ใดผู้หนึ่งอยู่ใกล้ๆที่คอยระวังหากษาตนอยู่มือหนึ่งท่ามกลางความเงียบสง,งัดของป่าไม้กาผ้าทองได้ยินเสียงคับลำเป็นเสียงค้นขักเน่เสียงนั้นอ่อนหวานมวนแท้มวนว่าป่านเป็นหมอลำผู้สำนานเมื่อวันเวลาผ่านไปกาผ้าทองก็ใหญ่เป็นบ่าวมีเห่อแห้งแข็งขันหูแวียกหูงานแต่ซีวิตบบมีอย่างแน่นอน พ่อเท่าเศรษฐีผู้อาลีที่เคยไฮบอลอยู่สูบอลน,นอนก็ได้ล้มหายตายจากลูกชายเศรษฐีที่เป็นมูลล่รินน้ำกันมาแต่น้อยก็ได้สั่งครอบสั่งครัวเอาเมียมาอยู่เฮือนนำํำสองพัวเมียอยากได้คนหบดไ้มาเหตเวียกให้ตื่นจึงเอื้อนกำพาทองมาหาแล้วบอกว่าทองเอ๋ยเดี๋ยวนี้โตกระเ่ียเป็นบ่าวแล้วหาเอาสู้เอาเมียมาอยู่น้ำสาจะได้ช่วยการเหตนา บัวสั้นตัวต้องออกไปอยู่บอนอื่นใดกำผ้าทองก็ขอวิ่งวอนออกมาว่าโอยข้าน้อยทุกข์ยากขาดเขินภายเดชอยากเอาไปเป็นลูกเป็นผัวกำผ้าท้องอ้อนวอนอยู่น้ำต่อแต่สองผัวเมียก็บ่หับฟังขับไล่กำพ่าทองหนีออกจากเงินโดยเด็ดขาดกำพาท้องอุกใจเพราะตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยออกจากเงินเศรษฐีคนนี้ไปทั้งอื่นเลยเท้าก็ได้แต่เดินเข้าไปในป่า มุงนาสู่หมเดือต้นไม่ใหญ่กำพ่าทองได้แต่มานั่งอุกใจอยู่กองตนเดือใหญ่ท่านใดนั้นเงียนน้อยก็ออกมาแล้วก็ถามกำพ่าทองว่าออ้มีอย่างอุกใจบอ่อเว้าให้น้องฟังแดกเงียนน้อยถามด้วยพ้มเป็นห่วงเป็นใยเมื่อเห็นสีหน้ามุ่นมองของกำพ่าทองแล้วกำพ่าทองก็เล่าความทุกข์ในใจให้เงียนน้อยฟังเมื่อเล่าให้เงีนฟังแล้ว เงียนน้อยก็เว้าออกมาว่าเรื่องซ้ำนี่ไอเอ๋ยนอนอยู่บ้านนั้นโซกลาบฮอนแลนมาหาเฮาต้องออกไปซอกซแสวงหาเอามันจึงจะเปลี่ยนไปได้น้องจะไปเป็นมูไอเดิ้ลเว้าแล้วทั้งสองก็ออกจากบ้านที่เคยอยู่เดินทางขามดงขามป่าขามหัวขามน้ำเมื่อพบเส้นทางลำบากกัผพาทองก็อูมกอดเอาเงิน เมื่อฝนตกหรือแดดออกกำพาทองก็หาใบบอนมากั้งฝนเป็นห่มไห้คลื่นในหนาวเย็นกำพาทองก็ดังไฟแห่เงเย็นผีงเป็นดังนั้นเงินน้อยหูซึกจับใจในความเอาใจใส่หักแพงของกำ้าทองจึงได้ครับลำออกมาเป็นถอยคำทำน้องอันอ่อนซอยแล้วกำ้าทองก็เว้าขึ้นว่าโอ้คักแท้มวนแท้มวนว่าเจ้าลำมวนอิหลี คอยหูสึกว่าความอิดเมื่อยจากการเดินทางที่แสนยนว้ไก่หายไปทันทีเลยจากนั้นทั้งสองก็เดินทางมาฮอดบ้านแห่งหนึ่งเวลานั่นเป็นยามเกี่ยวเขา่าซาบานเห็ดล้านสำหรับพาดเขา่าอยู่แคมป์งนาและตีเข่าออกแห้งกันอย่างฟดฟื้นกำผ้าทองก็อุ้มเอาหินย่างเข้าไปใกล้ๆล้านเขา่าแต่ซาบ้านผู้ที่เกี่ยวถือไม่ตีเขา่าหุ่มมาใส่กำผ้าทอง แล้วห้องไลลว่ามึงแม่นไผมึงมาเห็นอย่างบน่อนี้หีบหนีออกไปหีบหนีออกไปไวไวบ่อนนี้แม่นบ่อนข่าวบ่อน้ำาบให้เอาซัดป่าเข้ามามันขลาเฝ้าหนีออกไปไวไวกำผ้าทองก็ตอบขึ้นทันทีว่าเงินของขอ่อยบ่แม่นเงินป่าธรรมดาเป็นเงินวิสิษ์ขับลำได้อยากฟังบ่ชาบ้านก็พากกันเว่าออกมา,าบ่าโบ่เสือ่อ เงีนอีหย่างสิมาล้ำเป็นเสาๆย่ามมาขี่ตัวแถวนี้หีบหนีไปไวๆการผ้าท้องก็ท่าขึ้นว่าถ้าเงียน่อยล้ำเป็นเด๋พวกเจ้าสิเอาอยัางให้คอยซาบ้านก็ตอบคืนทันทีว่าขั้นเงินนตัวล้ำได้แท้ซุ้มกันสิเอาเข่าให้เครื่องลานแต่ถ้ามันล้ำบ่เป็นสิเอามันลงหมออออมแรงไดพอแต่ซาบ้านวาวุดควมเงียนน้อยก็ห้องล้ำคืนทันทีด้วยเสียงอ่อนหวาน ดังกังวานมวลอ่อนซอนแบบบ่มีไผ่เคยได้ยินมาก่อนฟังแล้วควมอิดเมื่อยก็หายไปบางคนก็ลืมคิงลุกขึ้นฟอนก็มีบางคนก็ลุกขึ้นตบมือเคาะไม้ใส่บางคนก็เฝ้าแล่นเมื่อเอาแคนมาเป่าใส่บัดนี้ร้านตีเขา่าฝดฟื้นมวนสื่นพอป่านว่าซาบ้านพว่วมสลลงบุญคุนเขา่าหลายกว่าร้านตีเข่าธรรมดาและในที่สุดสาบาน ก็ได้เอาเข่าให้กำมพาทองเต็มเกียนและบอกว่าเท่หน่าให้เอาเงินมาล้ำสูฟังอีกเดอ้อกำมพาทองก็ตอบว่าโดยเท่าน่าขอสิเอาเงินมาล้ำสู่พวกเจ้าฟังอีกหลังจากนั้นกำมพาทองได้เดินทางกลับมาในบ้านเก่าพร้อมกับเงินล้ำของตนเองเท่ากำมพาทองในแบ่งข่าเปลือกออกขายแดงเอาเงินมาปุ๊บเงินพออยู่หลังหนึ่งและก็เอาเข่าที่เหลือนั่น เป็นทืนทอนค้าขายนับแต่นั่นเป็นต้นมาสาวบ้านสาวเมืองจึงพากันเอื้อนทาว่ากำพ้าเงินลำส่วนฝ่ายลูกสายเศรษฐีผู้ที่เอาเมียมาอยู่เงินนำํำก็บกเคยพากันสร้างกันสาทำมาหากินแต่ย่างไดได้แต่ลินไผ่ลินเบอือมัวเมานำแต่เหล่าแต่ยาจึงทุกยากลำบากลงทุกมือพอได้ยงินค่าว่ากำพ้าทอง ผูที่เคยอาศัยอยู่น้ำต่ก่อนและทุกงายากที่สุดนั้นเกิดเป็นดีห่างนี้ขึ้นจึงได้ไปหาและขอยืมเงินโดยได้เว้าท่วงบุญคุณกับกําผ้าท้องว่าแต่กี้มึงนั่นนะ่ะอยู่น้ำพ่อขูพ่อขูเลียงมึงมาจากปีกินข้าวมดตั้งหลายเล่าหลายเนียมึงให้กูยืมเงินซัมนี้ก็บ่ได้บ่กำผ้าท้องก็คืนใจบ่ได้ก็จำยอมให้และก็เว้าออกมาว่า ได้ยือดอกอายอัญญาเอ้ยแต่เจ้าต้องดูแลบัวรบัดมันให้ดีๆได้คอยหักมันคือกำนองคอยแท้ๆได้ลูกสายเศรษฐีก็ตอบกลับมาทันทีโดยว่าได้นะหับหองแป๊บเดียวผูสิเอามาส่งคืนมึงดอกเว้าแล้วลูกสายเศรษฐีก็พางหินออกไปแต่ลูกสายเศรษฐีโบเหตุคือกลับความที่ตนเองเว้าเอาเสื้อผูกค้องหินแล้วก็จูงมันย่างไปมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้าน ที่มีข่าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์เมื่อฝนตกหรือแดดออกลาวก็บสนใจหาแนวมากัง้งมาบังให้เง็นเอาแท่ตนเองข่าวซนห่มเวลาขามนาม้ำก็บุอุ้มบเจีงปล่อยให้เห็นลอยน้ำขามเองโดยความลำบากกลางคืนอากาศหนาวเย็นลาวก็บรได้ดั่งไฟให้เง็นผิงเพอะอุ่นริงเดินทางมาด้วยความทรมานหลายมือหลายคืนเงินน้อยก็อิดเมื่อยจ่อยลงจ่อยลง และเป็นไข่พอมาหอดบ้านแห่งหนึ่งสาบานพร้อมเก็บกู้เขาลูกชายเศรษฐีจึงล้างเงินเข้าไปซาบ้านเห็นแบบนั้นจึงฟฝ้าออกมาไล่หนีโดยบอกว่ามันขลาเป็นล้างโมดีลูกชายเศรษฐีก็ตอบว่าเงินของตัวเองนั้นเป็นเงินลำได้ถ้าโบาเสื้อสีพนันแลกเอาเขานํำสาบานแล้วสาวบานก็เบาขึ้นว่าโบาเคยได้ยินเงินลำเป็นจักเถื่อ เงียนอย่างสีมาล้ำเป็นถ้าล้ำบ่เป็นสีได้ขาทั้งโคน้นทั้งเง็นบันนี่ละชาวบ้านพากันห้องไซแซวเซลนที่สุดเงียนก็ล้ำบออ่อมันหนาวสั้นมันเป็นไข่อิดเมื่อยจนบ่มีแหงเป่งเสียงใดๆออกมาลูกายเษฐีว่าเอาไมค์คอนมาฟาดหัวมันด้วยความอยากหายทางห้องหน้าว่าใส่ว่ามึงล้ำเป็นบัดน,นี่มึงคือบอ่ลำถ้ามึงบ่ลำ กูสิฟาาหัวมึงให้ตายได้มักเงินน้อยเถิงแม่นสิตีสิหให้คู่เข็นมัาแนวไดเงินกบบลำชาวบ้านเห็นดังกล่าวจึงได้พากันคับไล่ทั้งหัวขวัญหรือกระถึกคือโคมลูกซ้ายเศรษฐีคนนั้นย่านชาบ้านตีจึงละแก่งเงินหนีทั้งถูกตีมันแบบบอ่อดูตนสงสารและเว้าห้ด่าว่าห้ามึงนีเฮ็ดให้กูเสียเวลาพาย่างมาตั้งหลายมื้อหลายวัน กูสิเหตุแนวดกับมึงดีน้องมังเงินด้วยความมิดเมื่อยและเจ็บป่วยนะทั้งถึงตีหลายเงินล่าของกำผ้าทองจึงได้ขาดใจตายคามือของลูกซ้ายเศรษฐีก่อนสิกับมาหอนเือนลายมือผ่านไปโบเห็นลูกซ้ายของเศรษฐีเอาเงินมาส่งกำผ้าทองจึงได้ไปทวงถามอยู่เฮือนของผูกเกี่ยวกำผ้าทองถามขึ้นว่าเอา้าคือโบเห็นเจ้าเอาเงินมาส่งเฮา เงินของเขายุใสลูก้ายเศรษฐีก็ตอบทันทีว่าห่ามึงเอ้ยตัวกูเอาแทาว่าเงินมึงบ่เห็นมันสีห้องสีห้าออหยังเข้าสิขาดทั้งกูทั้งเงินแล้วกูลากคอมันมามันเลยตายจอยกูคั่วเอาซีนมันมาก,กินแล้วเหลือแต่กระดูกข,ของมันกองอยู่แจกหัวคุณมึงจะเห็นมึงก็ไปซอกเอาบ่ดเสื้อมึงก็ไปซอกเบิ่งพ่อกำพาท้องได้ยงนแบบนั้นกำพาท้องก็ปากบ่ออก มีแต่น้ำตาไหลออกมาโดยความอะไรหักกัมผ้าทองไปค้นกองกระดูกพบว่ายังเหลือแต่กระดูกคางน,น้อยๆแป๋ๆตอนเดียวเพื่อให้มีแนวระลึกถึงเงินล้ำของตนกําผ้าทองจึงได้เอากระดูกตอนนั้นมาหุกถูจนมันเกี้ยงงามแล้วผลเคียวมันเป็นวีไส้วีผมเมื่อกัาผ้าทองไส้วีผมนั้นสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับกัมผ้าทองอีกคือเมื่อไส้วีดูกเงิน บีผมเทือดหก็มีก้อนเงินก้อนคำตกลนออกมาพร้อมเมื่อเป็นดังนี้กำพาดทองจึงมีทืนมีหอนมาทำมาค้าขายซื้อให้ซื้อนาหลายขึ้นจนได้ว่าจ้างผู้คนมาเหดเวียกสวยแต่กงกันขามกับลูกชายเศรษฐีซึ่งนับมือนับถุกลงเมื่อลูกชายเศรษฐีหู้ข้าวจึงมาเยี่ยมหยามและขอยืมบีไปใส่อีกลูกชายเศรษฐีก็ได้เว้าขึ้นว่า ตให้เฮายืมในวีนั้นจักสองสามมือเมื่อเฮาหั่งมีแล้วเฮาสิเอามาส่งคื้นดอกด้ามวีซื่อๆมื่มเป็นยังดอกกำผ้าท่องก็คืนใจบ่ได้จึงได้เอาวีดูเงเหงินให้ลูกซ้ายเศรษฐียืมไปหั่งบอกว่าให้หักษาดีๆเมื่อลูกซ้ายเศรษฐีได้วีไปแล้วก็จัดการวีผมอันยุ่งยองของตัวเองทันทีแทนที่สิเป็นก้อนเงินก้อนคำตกลนลงมา แต่ปรากฏว่าเส้นผมอันเป็นตาขีเดียดของตนขาล่นออกมาเป็นปุ่มเป็นโงนย่นความอย่างได้อยา่างมีจึงได้สืบต่อวีผมอีกยิ่งวีเท่าไหรผมก็ยิ่งล่นออกมาจนเห็นให้หัวโปกหลอดบ่มีผมจักเสร็จด้วยความใจใหายลูกซ้ายเศรษฐีจึงฟาดวีลงกับพื้นเืนินแล้วเหยียบซ้ำจนวีหักมุ่นแล้วก็ด้วีว่าอันวีอัปปีนีอูบอ่เอามันไว้ดอก วีห่ายยังยิ่งวีผมก็ยิ่งล้อนออกเมื่อหลายมือผ่านไปกัมพาทองโบเห็นลูกสายเศรษฐีคนนั้นเอาวีมาส่งกัมพาทองก็ได้ไปทวงถามอยู่เฮือนของผู้เขียวตืมอีกพ่อกัมพาทองไปห้อนเฮือนลูกสายเศรษฐีก็เวาขึ้นล้นว่าขักหลายเนาะอันวีอัปปีของมึงหันเบื้องหัวกูดผมล่อนออกหมดแล้วโบเหลือจักเสร็ บเห็นสิมีก้อนเงินก้อนคำตกออกมาจากอันหามันิเมื่อลูกซ้ายเศรษฐีเว้าแล้วกำผพาทองก็เว้าขึ้นบ่าสร้างก็เอามาส่งคืนคอยสาสีเอาไปทิมของคอยเห็ดอย่างกำผพาทองเว้าด้วยความหักแพงและเสดายลูกซ้ายเศรษฐีก็ตอบออกมาว่าโอ้ยกูยเหยียบมันมุนอุยปุยแล้วกูยโยนมันเข่ากองไฟหมดแล้ว่านนี้แม่นั้นใหม่เบิ่นแล้วบ่จักเหลือแต่ขี้เถ้าก็บ่จักละ่ะ ไปค้นเอาเองถ้ามมึงอยางได้นะ่ะกำผ้าทองหูซึกเครียดหลายจนปากบาออกยิ่งเห็นห้คิดฮอดเงินล้ำของตัวเองแหงก็เกากำผ้าทองได้ไดจมว่าบาทนี้บบมีอย่างเหลือแล้วหนอบโบมีอย่างเหลือใหอายเห็นแล้วหนอกำผ้าทองได้ไปหามยายาวมาขดเคียกองไฟออกหาเศษกระดูกกำผ้าทองได้เคียดไปเคียดมาหลายลบหลายเตาโดยความพยายามอันบวชหลัก กำผ้าทองก็เห็นแคลว,วีดุกเหินแคลนึงที่เลาะเหลือจากกองไฟด้วยความดีใจกำผ้าทองจึงได้เก็บเอาแคววีหอดใส่ผ้าเมื่อเมียนอยู่เงินอย่างทนุถนอมแล้วสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นอีกเมื่อกำผ้าเอาดุกเหินที่เป็นแคววีมาจิ้มแควเธอไดก็ปรากฏว่ามีก้อนเงินก้อนคำติดออกมาําใไ้จิ้มแควทุกเถื่อเมื่อเป็นแนวนี้กำผ้าทองก็ยิ่งหังมี เป็นมหาเศรษฐีของบ้านทั้งเป็นผู้ใจบุญที่มีซื่อเสียงลือซาและเป็นที่เคาลบหน้าถือตาของซาบ้านแต่รงกันขามกับลูกชายเศรษฐีซึ่งนับมือยิ่งถูกลงเรื่อยๆทั้งหัวก็ปลกโมมีผมไปทั้งไหนก็มีแต่คนหัวขวัญและไัยก็เอิ้นว่าบักปวกโมมีผมจนติดปากติดซบของชาบานลูกชายเศรษฐี ได้ยินความหังมีของกำพาทองจึงได้ตัดสินใจมาขอความช่วยเหลืออีกเมื่อน,นี้กำพาทองบอกว่าจะช่วยเป็นเถ่อสุดท้ายโดยจะให้ยืมไม่จิ้มแข่ดุกเหินที่เหลือจากกองไฟนั้นก่อนจะให้ยืมกำพาทองกว่าว่าจิ้มแขวแล้วจะมีก้อนเงินก้อนคำติดออกมาเจ้าใส่แล้วให้อามาส่งคืนเฮาเดอ้อเข้าหักแพงมันแท้ๆได้อันนี้นะ ลูกเศรษฐีได้ไปก็จิ้มเข่โลดมันบนล่างปากทูเข่มันคิดว่ามีขี้เข่าหลายๆเมื่อจิ้มเข่าหลายๆเื่อมันก็สิได้เงินคําหลายขึ้นบักปูกอมขี้เข่ของตนเองไว้หลายมือจนปากเหม็นจึงลงมือจิ้มเข่ออกแต่ปรากฏว่าจิ้มเข้าไปบาดไหแเข่ก็ล้นออกมาพร้อมบาดน,นั้นจิ้มไปจิ้มมาเข่มาปูกก็ลนออกมดปากตอนนี้ไผ่บ่งมัน พอปานผู้เ่าอายุร้อยปีเป็นแบบนี้ยอนรูกฝ้ายเศรษฐีผู้เคยหั่งมีทั้งเป็นผู้บ่าวผู้จบผู้งามในบ้านแต่กลายเป็นผู้ขี่ห้หัวโปกแคล่อนไปใส่มาาสายก็มีแต่คนหัวขวัญซี่บอกกันเบิ่งว่ามาแล้วมาแล้วหม,มักโปกผู้โลบมากเหตุคือเพิ่นแต่บบเป็นคือเพิ่นนี่ก็คือเรื่องนิทานกำพาเงีนลำส่วนคลิปต่ตอไป อยากฟังเรื่องไหรนั้นก็คอมเมนต์มาได้